หัวใจให้สุคนเด้อ รักสุคน ลาวว่า บุญมี ศรีบุญชัย สวัสดีค่ะ <laughs> นางเอกมารอ พระเอกมาช้า โอ้ย สวัสดีค่ะ คุณแม่ประนอมเอ๋ย คุณแม่ประนอมลูกจอย ตอบกลับ คือใจแท้ โอ้ย แม่ย่านี่ใจอยู่แล้วเด้อ ลูกไผเอ้ย <laughs> แม่ย่าใจอยู่แล้ว คุณจันทร์ใส อิหยัง อนุแสวง สมุนชัย ให้หัวใจพร้อม ให้ดอกไม้พร้อม ให้เครื่องบิน <laughs> คุณแม่เขียนครับ เดี๋ยวมือใหม่แล้วจะเอาไผผู้เดียว บ่เป็นท่า ลูกชายมีสองชาย ต้องเอาให้ได้สองคน <laughs> ลูกชายจอยก็คาอาบน้ำอยู่โลด มาก็บ่ทัน ลูกจอยไม่มีอยู่บ่น้อ ลูกเอ้ย หาทางใดน้อเฮา <laughs> ทำไมไม่ทักทายยาย สวัสดีจ้า กำลังใจตอนบ่ายนะครับ คุณแม่เขียน เอ้ย กำลังใจ กำลังครับ อยู่บ้านยายนี่ โอ้ย ขึ้นหลาย ม่วน <coughs> สวัสดีครับ แม่มาแล้วครับ ลูกชายคน <laughs> เขาเพิ่น แต่ว่าคุณจันสายแม่นนับไปแล้วบ่ บ่ได้อันนี้เฮาเนาะ พ่อใหม่จอมทิพย์ คุณ ไปหาลูก <laughs> ลูกจอยยังบ่พออยู่ ลูกไผก็ได้ ยังบ่พอลูกสาว ผู้สาวอยู่ อยู่ในห้องคุณแม่เขียนนะครับ คุณแม่เอ๋ย ลูกจอยแล้วก็สวัสดี ลูกฮักแม่ก็ต้องฮักนำเนาะ มาเปิดดวงตาใหม่ <laughs> อ่านหนังสือบ่ได้ย้อนบ่ใส่แว่นตา <laughs> เจ้า อันเพิ่นเลยมาช้า นางเอก นางเอกนั่งค้ำค้างอยู่ฮ่มไม้เด้อ นั่งรอ <laughs> เบิ่งโทรศัพท์ <laughs> เดินทางปลอดภัยเด้อ เฒ่าแก่จอย บัณฑิตบ่ กำลังรับชม คุณคันหากำลังรับชม ขับรถแล้ว ลูกชายมักแม่ แม่ย่าก็ใจถึงนำเลยเนาะ แถมรถอีป๊อปให้เนาะ เฮ็ดจั่งใด โอ้ย แม่นี่แหละสิช้ำใจนำลูกเนาะ แม่เจ็บ ลูกเจ็บส่ำนั้นแม่ จ้า สวัสดีค่ะยายยุ้ย สวัสดีที่มา แวะมาทักทายหน่อย คุณยายก็ได้ ให้ไป ไปนำนี่ <laughs> ลูกจอยก็สิไปนำเด้อ เจ้าของหาบ่ได้ลูกก็ได้ โอ้ คุยนำยายเด้เนาะ <laughs> คือบ่คุยนำยายแหน่ คือบ่ทักทายยายแหน่เนาะ บั้งไฟพญานาคนี่ โอ้ย คันขึ้นหลายๆ นี่ก็ โอ้ย คนนี่ฮู้ขนาดใด มาส่งกัน ยายก็มีแต่ความเว้าความคุยนั่นแหละนำหมู่เนาะ เว้าไป หาแต่แนวเว้าหัว เว้า คุณบุญมี คุณบุญมี ศรีบุญ อ้าว สวัสดีครับ มาเจอกันถึงบึงกาฬ <coughs> คุณจันเพ็ญ สวัสดี กำลังรับชมเนาะ จอย จอยซิง จอยซิง ซิงระเบิดจ้า <laughs> จอยจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาให้กำลังใจเนาะ คุณบุญมีตอบกลับ คุณคำไม้ คุณคำไม้ จอยลิง จอยลิง ซิงระเบิด <laughs> สวัสดีครับ คุณแม่เขียน เจ้าหัว รับชม ซื่อๆ ครับ คุณแม่ คันเฮานั่งบ่เว้า มันก็เหงานอนคือว่าแหละเนาะ มันเวลาบ่น้อยเนาะ ชั่วโมงหนึ่งบ่ถือว่าตาให้เนาะ มาเปิดดวงตาลูกจอย แต่คุณภาษาอังกฤษมาวันให้อ่าวนำอยู่ดอก ไปหาพี่นางเด้อ 1 ทุ่ม มีนามีนั่นนะ ครับแม่ ผมก็จะรักและคิดถึงแม่เขียนทุกหลางไหมแม่ โอ้ คุณทองหลางรู้จักจ้ะ สวัสดีจ้า อังกฤษกำลังรับชม <laughs> ภาษาอังกฤษอยากอ่านหมด มาส่งกำลังใจครับ เพิ่มพลัง ฟังเด้อ ขับรถเบิ่งโทรศัพท์บ่แม่นแนวดี <laughs> แม่ท่าเบิ่งลูกไผ่อยู่เด้อ ลูกจอย แบบจั่งใดล่ะ มันหมู่หลายเนาะ มันบ่สะดวกเนาะ ขอโทษนะลูกจอย สวัสดีนะจ๊ะ คือบ่ <laughs> เตรียมอีหยัง <laughs> โอ้ย ยายเบิ่งบ่ทัน โอ้ย พ่อใหญ่ทองหลางลาวเตรียม <laughs> เคี่ยวแต่แม่ไปหมั้นให้ <laughs> โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ ยังบ่ทันพ้อเนื้อคู่ เวที ทุ่มหนึ่ง แม่ครับ โอ้ ทุ่มหนึ่ง ขึ้นประนอม เออ ก็ตั้งมาแบบนี้อีหลีเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ แหละเนาะ ที่มาแบบเพื่อนต่างจังหวัด <laughs> ลาวอยู่ชุมพร รู้จักเพิ่นอยู่ <coughs> บ่ไกล เราจะเห็นเราก็แวะทักทายกัน มีน้ำใจไมตรีต่อกันก็ถือว่าดีแม่นบ่ เป็นมิตรไมตรีที่ ดีค่ะคุณแม่ จ้า ขอบคุณหลายๆ ป๊าด ปานนี้จั่งเห็น <laughs> จั่งเห็น แม่ตอบบ่ถูก คิดฮอดเพื่อนๆ เบิดทุกคนเด้อค่ะ พ้อแล้วก็สิได้จั่งซี้แหละเนาะ พ้อแล้วก็ โอ้ย ดีใจนำแหละเนาะ พ้อแล้ว คุณพ่อทองหลางนี่ ลาวมีหยังน้อนี่เนาะ ยายก็คือบ่ฮู้จักน้อ ของขวัญนี่เนาะ เตรียม <laughs> คุณจันสาย มาแต่วัดก็พอดีเลย แล้วบ่ได้อันนี้เลย ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ เฮาก็เนาะ สวัสดีค่ะ คุณหญิงดารวันบ่ สวัสดีนะจ๊ะ คุณภาษา นำมัน นำ